นี่ยอมรับตะลึงอ่ะตะลึงอ่ะ ถ้าตะกี้ผมเอากล้องถ่ายตะโก้เนี่ยเขาจะว่าตัดต่อนี่เอล่า เดี๋ยวเขาจะว่าตัดต่อมาก เนาะเอาอีกกำเดี๋ยวถ่ายคือพอหน้าเจ๋งๆเลย
ของแต้
ของแต้ ไอ้อินเน็ตปะโท
ปัจจัยสแตนอินนะ
ปะ ตะกี้นี่ขี่เน็ตหูว่าเขาขี่ตัวก้นเลี้ยวเอาเลี้ยวเอาหูแหละ หูแหละว่าผมขี่ข้างๆต่อซ้อหยอกเอาหยอกเอา
ปัจจัยอย่างอะสอนมวยเขาอย่างอะ สอนมวย
ไอ้นั่นก็เนาะดีนะอาจารย์ห้าปะเต้านั่นอาจารย์ห้าเต้าเนี่ยฮะจะโอ้
ตึงเต่านี่สะใจเลยอะ
อาจารย์ สะใจแล้วบ่ได้ครับ
แล้วมาใจชิงกับก้าทายว่าหาจะเต่ามันก็ กะนึกว่าหาหมูเด้อฮะตึงเต่าอะ ไอ้เหี้ย
แต่ยอมรับแต่ผมยอมรับแต่ผมยอมรับท่านผู้นี้ ไม่ธรรมดา
ของแท้
ของแต้ของแต้ยอมรับของแต้
ไม่ใจสมัครเล่นนะยิ่งงูเหี้ยมาห้า
ไอ้นี่ลงอันนี้ลง VIP ได้เลยนะครับ
หาคีนี่นะตั้งแต่มันนัดนี่มาเกิดแต่ก้า
ฟังไอ้นั่นนี่ฟังนี่มานี่มานี่ไอ้นั่น
ยังง่วง หาคีเอ็นโลเนี่ย
หูก็วิธีการขี่เข้าเกียร์บลงบาลานเนี่ย
เออ
ไหน
ตอนนี้ยังมาถึงก็ขั้นเร่งเจ้าจัดด้วย
โอ้แท้ป่ะแท้ป่ะ
ที่นะ
แท้ป่ะ
ที่ตัวแซงได้ยังมาถึงก็ขั้นเร่งนะ
รถห้าอย่างเฮงไว้เฮงเหงาป่ะ
แต่ว่าที่หามาเก่งสูงสุดเนี่ยมันนัดมันสอนหา
ฮะ เอีย สุดยอดพอไว้พี่น้องทุกท่านไลฟ์สดไปทั่วประเทศไทย นะครับบ่เจ้าว่าไอ้แก้วไอ้คำนะครับนะมาขี่ตัวนะป้าโถถ้าพอเนี่ย ครับบ่เจ้าเดี๋ยวขาปิ๊กคนนักแข่งครับ
เออรู้ไหมร้อยล้าน
เดี๋ยวขาปิ๊กนี่นะครับผมจะเอามือทากาวครับคนนักแข่งอาจารย์พลาดเลยนะให้เอาใส่กรอบไว้แล้วก่อน
อันนี้ จะหนูครับ
ฮะ
ตอนนี้ดอยเฉลิมชัยแล้วครับ
ดอยเฉลิมชัย
เพราะว่าอาจารย์เป็นคนมาปะเด้อ
อ๋อกะ
อาจารย์เป็นคนมาเจอเด้อ
มาเป็นดอยแต่อย่างตั้งใดครับบัดเดี๋ยวนี้
อาจารย์นะ
ถูกที่ผมขออาจารย์เฉลิมชัยมาวันนี้นะครับเป็นเกียรติอย่างเป็นผมอย่างยิ่งเพราะว่าเส้นนี้มีอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เพียงคนเดียว
โอ้คนเดียว
ที่เป็นคนขี่เข้ามาพิชิต
อาจารย์ถึงกีละเขาอะเนาะบ่อยากให้เขามาหู้นัก
และ10 กว่าชีวิตหายไปไหนก็บอกโอ้ไปโต้กับอาจารย์นะเดี๋ยวก็จะปีดลงไปก่อน
มันหายไป10 กว่าชีวิต
เลดี้โองเลดี้อูดไอ้อย่างกูหายหมดบัดเดียวไปนะเนี่ย
หายไปไหนไม่รู้
ครับจะบอกคือ เนี่ยครับ ผมป้ากลางตางบ่ได้เนอะรอดูคลิปผมไล่อัด
มันโม่ดีขนาดว่า
สุดยอด เดี๋ยวอาจารย์เฉลิมชัยใช้อันอย่างออโต้รูปของอย่างครับตัววันนี้
หาไปอู้เรื่องหยัง
ฮะ
โอ้ระดับหาไปขี่อย่างเดียวนะกัน
เอีย
ลูกน้องเปิดกระทำมือหมดกระเตรียมมือหมดกะ
เนี่ย
เนี่ยคนเดียวกัน
น้ำมันหาไปอู้เรื่องหยัง
พี่น้องฟังเนอะ
ติดตามครับเพจต้อมกระชายดำนะครับเนี่ยครับ
ไอ้อย่างงอผลิตภัณฑ์สินค้าไอ้อย่างที่เกี่ยวกับ 2T เนอะที่
เนี่ยเหรอเลียวเลียวเลียวแล้ว
ฮะ
เลี้ยวไว้เลี้ยวไว้
เจ้าอะเลียวละเลียวแล้ว
ที่ 2T นะครับเนอะติดต่อมานะครับติดต่อหาหน้าปากคาบก็ได้ เอาออโต้รูปดีๆของท่านเอามาแซนโลอาจารย์เพราะว่าผมบอกคำเดียว แล้วออโต้รูปของท่านมันจะสุดยอดมากมันสุดยอดมากผมบอกกันเนอะมันเป็นของดีของท่านผมบอกไว้เลยเสนอมาเลยอาจารย์เฉลิมชัยครับเดี๋ยวผมขอเสนอน้ำมันออโต้รูปยี่ห้อนี้ให้อาจารย์ใช้1 ปีเอีย
โอ้
นะครับ ผมเป็นคนพากย์
แล้วฮาก็บอกว่าฮาเบา
ฮะ
ฮารวย ฮารวย ฮาต้องซื้อเอา
ขอแบ่งความรวยให้กับต้อมกระชายดำสักหน่อยเต๊อะ พูดปะ ขอหวยครับด้วย เนี่ย อย่างนี้ ขอหวยครับด้วย
ดู เลียไว้บาท
เป็นบุคคลเดียว แน่ชิด
โควิดแดกแก่ก้าประจาดหมา
เอาไปยัง
ไทยครับจ่านะครับ
โอ้โห เป็นอย่างใหญ่ นี่แหละครับ TKD Enduro Thailand จะบอก สุด สวัสดีทั้งสองท่าน สวัสดีครับ พี่น้องรับชมดูคลิปวิดีโออาจารย์เปิดคันเร่ง มัน โอ้ย ขี้เน็ตเว้ย กูบอกเลย หมาฮ้ายบ่ดีนี่ คนขี่รถหมาฮ้ายบ่ดีนี่ โตอาจารย์มาตันนะเว้ย